สวัสดีครับ วันนี้มาดำเนินเรื่องต่อนะครับ Limited Rare Quest ของ Otto ตอนที่ 13 มาที่เมืองลอนดอนไปที่ท่าเรือครับ อ๋อ เหตุวุ่นวายที่ลอนดอนเหรอเกิดอะไรขึ้น เราไม่ สามารถเชื่ออังกฤษได้อะไรเนี่ย ใครเนี่ย ดูเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับ พวกผู้ร้ายนะ ผมเชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้เป็น วายร้าย โอ้ ผู้หญิงคนนี้คือ เลดี้โอมาลี เขาเป็น Admiral กัปตันที่เราสามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งจะเป็นโจรสลัด ไอริส โอ้ แสดงว่าพวกลูกๆของเขา ที่เป็นเด็กๆที่เราเจอกันคราวที่แล้วเป็นลูกเขานี่เอง อ๋อนั่นหมายความว่าเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย นี่ไง เกร โอมาลี ไม่มีอะไรที่หยุดยั้งฉันได้ในเวลานี้ ท่านออตโต้ ใจเย็น ทำไม เกิดอะไรขึ้นคุณเป็นอย่างนี้เนี่ย นั่นมี คนอังกฤษ50 คน ลักพาตัวเด็กๆอีกครั้ง มันเกิดเรื่องขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ลักพาตัวเหรอ แต่ว่า เหตุการณ์นี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะแสดงว่าต้องเป็น quest หนึ่ง ในเนื้อเรื่องของโอมาลี่นะครับ ไม่มีใครที่จะให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีกนะ ซึ่งมันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่นอนเลย ด้วยเกียรติยศของอังกฤษฉันสาบานได้ว่า จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการลักพาตัวนี้ได้ได้โปรด สงบ และ พูดคุยกัน ดีละ ฉันคิดว่าคงไม่ดีพอที่จะทำเรื่อง ให้เกิดปัญหาอย่างนี้ใช่ไหม เรามาร่วมมือกันเอาละ ตอนนี้เรา หลีกเลี่ยงฝูงชนแล้วก็ ไปที่สำนักงานพูดคุยกัน
Oh, are you setting sail?
เราต้องไปที่สำนักงานเมืองลอนดอนนะครับ ดีนะรู้จักทางเกมนำเอาตัวละครมา ผสมผสานทำเรื่องใหม่ๆให้น่าสนใจ ไม่ใช่ต่าง มีเส้นเรื่องของแต่ละคนเอามาผสมกันเอามาเกี่ยวข้องช่วยเหลือ ทำภารกิจอะไรหรือทำเรื่องผจญภัยกันโอ้ดีมากๆเลย ออตโต้ว่า ถ้าคุณพูดความจริง เรือที่ ชักธงอังกฤษได้ลักพาตัวเด็กๆไปเนี่ย สถานที่ระหว่าง ไอซ์แลนด์กับอังกฤษ มันไม่ผิดพลาดหรอกนะ แต่ เท่าที่จอห์นฮอว์กิน ได้ถูก จับกุมแล้วจอห์นฮอว์กินเขาเป็นวายร้ายอีกคนนึงนะครับ ที่ เขาเปิดตัวให้เป็น Superior Mate ให้เรา นำมาเล่นได้ ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ก็เขาเปิดให้เรา เล่นตัวละครจอห์นฮอว์กินต้องไปเอาเข้ามาได้นะครับ โอเคจะเป็นวายร้ายถูกจับกุมไปแล้วเนาะ ดังนั้นเส้น แบ่งของในอังกฤษ ก็ได้ถูกกำหนดขึ้นแล้วนี่นะ มันต้องมีเรื่องมากกว่านี้นะ ทำไมเราไม่ลองไป ตรวจสอบดู ที่เมืองดับลินล่ะ ฮะ นั่นคง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหรอก ผมแน่ใจว่าต้องมีบางสิ่งที่คุณพลาดไปนะ และเรา ต้องทำงานด้วยกัน ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเด็กๆเป็นยังไง นี่เป็นเรื่อง ใหญ่เลย เราต้องรีบแล้วล่ะ ดีเลย แต่ ฉันก็ไม่ได้ ยืนอยู่เฉยๆ ให้มันมี ธุระสนุกเรื่องสนุกสนุกหรอก ทำเป็นเรื่องสำคัญ
Welcome.
ไง
Are you here to make an investment?
โอเค ดูซิ quest ทำอะไร ไปท่าเรือเมืองดับลินครับ มาถึงเมืองดับลินแล้วครับ ก็ ไปที่ท่าเรือนะครับ ออโต้ว่า คุณแน่ใจไหมว่าเรือที่ลักพาตัวเด็กๆไปเป็นเรือที่ชักธงอังกฤษ ใช่ เจ้าหน้าที่ท่าเรือบอก ฉันสังเกตเห็นมันนะ เห็นเหรอ โอมาลีว่า ฉันบอก คุณ ว่ามัน เปล่าประโยชน์ที่จะได้รับความช่วยเหลือหรอก ซึ่งถ้าคุณสังเกตอะไรเกี่ยวกับธงนั้นมีหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าผมจำได้ว่า ผมเห็น ธงนี้ มาหลายครั้งมาก่อนนะครับ เห็นมาก่อนเหรอ ใครคือกัปตันล่ะ กัปตันชื่อเขาได้เขียนลงบน บันทึกเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ มันชื่อ โรเบิร์ต อาเมเดส Goldsmith ก็เป็นช่างทองของอังกฤษ ซึ่งได้ค้าขาย จากอังกฤษไปที่แคริบเบียนโอเค โรเบิร์ตอามาเดสได้ลักพาตัวเด็กๆไป แต่ ฉันไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวอะไรเลยนี่นะ กัปตัน นี่เป็น รายงานล่าสุด ของโรเบิร์ตอามาเดสอ๋อรายงานเหรอไหนฉันดูหน่อยสิ ออตโต้ก็เปิดรายงานดูนะ เราสามารถพบเด็กๆถ้าเรา ได้จัดการกับเจ้าโรเบิร์ตลง เดี๋ยวก่อน จาก หลักฐานที่อยู่ในรายงานนี้ฉันไม่คิดว่า โรเบิร์ตเป็นผู้ร้ายเอ้าอย่างเงี้ย ฮะเขาไม่ใช่ผู้ร้ายเหรอ โรเบิร์ตก็ได้หายตัวไปเอ้า เขาได้ถูกโจมตีโดยโจรสลัดขณะที่แล่นเรือผ่าน มหาสมุทรแอตแลนติก จากแคริบเบียนแสดงว่าเรือเขาถูกแอบอ้างชื่อนะ คุณ ถ้าคุณแน่ใจว่ากัปตันเรือนั่น ได้จอดเป็น โรเบิร์ตอามาเดสใช่หรือเปล่า ถ้าโรเบิร์ต เขาหายตัวไป นั้นจะต้องมีกัปตันที่อยู่บนเรือ แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าได้ระบุ ก็ได้บอกแต่มีการระบุก็จะเป็นโรเบิร์ตอามาเดส แต่เท่าที่คิดดู เขาไม่เหมือน จากที่ ลงรายละเอียดไว้แสดงก็ หนังสือการรายงานก็มีรูปภาพอะไรประกอบด้วยก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะ อย่างนั้นกัปตัน เรือแล้ว หน้าตาเป็นยังไงล่ะ โรเบิร์ตที่ฉันรู้มันจะมีเขาสีน้ำตาลนะ และ ที่มันเป็นอยู่ก็คือ ปราศจาก ชาวเวนน่าจะเป็นหนวดด้วยหรือเปล่า แต่กัปตันนั้น มีผมแดง และ มีหนวดเข้า นั่นต้องเป็นบุคคลที่แตกต่างกันแน่นอนเลย ดีละ เขาก็ มีเนี่ยผมสีน้ำตาล ยาวแล้วก็ ขณะที่ล่อง มีการเดินทางนะ ชายที่มีผมสีแดง เต็มไปด้วยหนวดเขา หรืออาจจะเป็นเขา โอมารีคิดอะไรได้ นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นบางคนที่คุณรู้จักนะ เดไพเรต ล็อบเดอร์โอ้มีอีกคนหนึ่งนะ เขาก็ว่าป้วนเปี้ยนต่อสู้กับฉัน หลายครั้ง ฉัน จดจำเขาได้ อย่างนั้น ถ้าคุณรู้ที่ไหนที่เรือ มันมุ่งหน้าไปล่ะ ผมต้องขอโทษผมจำไม่ได้ ซึ่งบางสถานที่อาจจะ ขึ้นต้นด้วยตัว S เอา มันมีหลายเมืองนะขึ้นต้นด้วยตัว S <laughs> แต่ว่าถ้าไปคาริบเบียนก็ซันโตโดมิงโก ซันโจโอสซึ่งด้วยตัว S หลายตัวเลยครับ ซานโจโอเคเราเดาถูกเลย เป็นเมืองที่อยู่ที่คาริบเบียนเมืองท่าโจรสลัด ลอนดอนต้องเป็นฐานที่มั่น อยู่ที่เมืองซานโจแน่เลย ที่นั่นคงจะได้เจอตัวเขา ดังนั้นเจ้าสถานที่ที่โจรสลัดลอนดอน ขโมย เรือของโรเบิร์ตไปและ ลักพาตัวเด็กๆ ดูเหมือนว่าเราได้ เปิดเผยความจริงขึ้นมาแล้ว เราไม่สามารถปล่อยให้เจ้าลอนดอฟ ทำอย่างนี้ได้ที่เมืองซานโจส โอเคเคลียร์ quest นี้แล้วครับ คงต้องมี quest ไปสู้กัน
Oh, are you setting sail?